สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ History World โลกประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของกองทัพหนึ่ง ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะสนใจเรื่องราวนี้แน่นอนถ้าได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับพวกเขานะครับ แน่นอนหลายๆคนคงจะรู้อยู่แล้วว่าตัวของผมเนี่ยเป็นแฟนคลับมองโกเป็นอย่างมากเลยถูกไหมแต่ในวันนี้เราจะมาพูดถึงกองกำลังหนึ่งนะครับที่ต่อสู้กับมองโก และสุดท้ายพวกเขาชนะมองโกมาได้ด้วย แม้ว่ามองโกเองเนี่ยจะมีทัพยิ่งใหญ่มหาศาลเป็นอย่างมาก แต่ข้อเสียของจักรวรรดิมองโกเนี่ยนะครับผมก็คือมันไม่สามารถอยู่ยั้งยืนยงได้ มันแตกออกอย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากที่เจงกิสข่านเนี่ยได้รวบรวมมองโกมาให้เป็นปึกแผ่นได้แล้วก็ขยายดินแดนออกไป พอเจงกิสข่านตายไปเนี่ยก็เข้าสู่รุ่นที่เรียกกันว่าเป็นเหมือนว่าสายเลือดทองคำอ่ะลูกๆของเจงกิสข่านเองเนี่ยนะครับผมก็ได้รับดินแดนกันไปคนละที่ถูกไหมแล้วก็สามารถขยายดินแดนของพ่อเนี่ยต่อไปได้อีกมากมาย แต่ทีนี้เองเรื่องเนี่ยมันเริ่มจะแตกออกแล้วเลยครับ เพราะในรุ่นลูกเองเนี่ยแม้ว่าจะยังอยู่กันได้ถูกไหมมีตัวของบุตรคนที่ 3 อย่างโอกิเดข่านเป็นข่านสูงสุด แต่หลังจากนั้นไปเรื่อยๆอ่ะพอมันเริ่มเป็นรุ่นหลานเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าการแบ่งดินแดนเนี่ยมันเริ่มที่จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนตอนแรกอาจจะแบ่งดินแดนไป แต่ทั้งหมดเนี่ยยังรวมศูนย์อยู่ที่ข่านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือโอกิเดนั่นเองครับแต่พออ่ะจากไปเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆเนี่ยมองโกเองยังมีอำนาจอยู่ แต่ค่อยๆอ่อนแออ่อนแออ่อนแอลงไปเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยทำให้ศัตรูของพวกเขาอย่างมัมลุกอ่ะใช้โอกาสตรงนี้ในการที่จะยืนหยัดต่อสู้กับมองโกมาได้นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าถึงมัมลุกกันดีกว่านะครับผมพวกมัมลุกเองเนี่ยจริงๆเป็นนักรบทาสนะครับมัมลุกเนี่ยแปลตรงตัวเลยนะครับผมแปลว่าผู้ถูกปกครองหรือมันก็แปลว่าทาสนั่นแหละเป็นภาษาอาหรับนะครับผมซึ่งกลุ่มคนตรงนี้เองเนี่ยเป็นทาสผิวขาวที่ถูกเกณฑ์กันมาจากแถบทุ่งหญ้าสเตปในรัสเซียนะครับผมชาวเติร์กอับคาเซียจอร์เจียรัสเซียฮังการีก็อ่ะพอ get idea แหละว่ามาจากทางยุโรปตะวันออกอะไรแบบนี้นะครับผมจากแถบพวกเทือกเขาคอเคซัสแล้วก็อาจจะมีแบบยุโรปอื่นๆมาบ้าง แต่โดยรวมเนี่ยก็คืออ่ะเป็นประมาณนี้ แล้วพวกเขาเนี่ยถูกเกณฑ์มารบนะครับผมซึ่งก็มารบให้กับอาณาจักรอียิปต์ถูกไหมแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยยังมีในแบบอิรักยังมีในอินเดียด้วยนะครับผมก็อ่ะเข้ามา แต่พวกนี้เองอ่ะเข้ามาตอนแรกเนี่ยเข้ามาในฐานะทาสแต่พวกมัมลุกอ่ะต่อสู้เก่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการขี่ม้าการยิงธนูเนี่ยทำให้สุดท้ายแล้วอ่ะด้วยฝีมืออ่ะพวกเขาก็สามารถค่อยๆไต่เต้า ให้พวกเขาเนี่ยได้รับฐานันดรศักดิ์ที่ดีขึ้น มีฐานะในสังคมที่ดีขึ้น มีสภาพแวดล้อมมีสภาพชีวิตที่ดีขึ้น จนหลายๆคนเนี่ยก็ได้กลายเป็นขุนนางได้มีอำนาจกลายเป็นนายกองกลายเป็นแม่ทัพอะไรกันไปนะครับที่นี่เองเนี่ยนะครับผมเมื่อมัมลุกอ่ะยิ่งใหญ่เรืองอำนาจแล้วพวกเขาจะยอมตกอยู่ใต้การปกครองของคนอื่นๆที่มาปกครองพวกเขาแถมจับพวกเขามาเป็นทาสทำไม มัมลุกเองเนี่ยนะครับผมก็เลยได้ยึดอำนาจจากสุลต่านแล้วก็ปกครองตัวเองไปเลยนะครับผมกลายเป็นกลุ่มกองกำลังที่มีอำนาจขึ้นมาแต่ที่นี้เองเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่กองทัพมองโกเนี่ยกำลังกรีธาทัพเข้ามาบุกในดินแดนตะวันออกกลางซึ่งแน่นอนนะครับผมมองโกในยุคนั้นเนี่ยใครก็สู้ไม่ได้ถูกไหมล่ะครับตัวของฮูลากูข่านได้รับภารกิจให้มายึดครองดินแดนแถบตะวันออกกลางแม้แต่ภาคีแห่งนักฆ่าหรือแม้แต่กรุงแบกแดดที่เป็นศูนย์กลางของโลกอิสลามก็ไม่สามารถต่อต้านกองทัพมองโกได้มองโกนั้นได้ยึดมาเรื่อยๆได้ยึดมาเรื่อยๆและทหารเนี่ยก็ค่อยๆหลั่งไหลเข้ามาที่นี้เองเนี่ยนะครับผมการมีอยู่ของฮูลากูข่านเนี่ยมันยิ่งใหญ่เกินไปที่ตัวของกองกำลังมัมลุกนั้นจะสามารถจัดการกับเขาได้แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นตามธรรมเนียมของมองโกแล้วเวลาข่านสูงสุดตายเนี่ยนะครับข่านที่เป็นข่านยิ่งใหญ่ที่สุด The Great ข่านของมองโกตายเนี่ยเหล่าพี่น้องสายเลือดเนี่ยจะต้องกลับไปยังคาราโครัมแล้วก็ทำพิธีคูรูไทยในการที่จะเลือกผู้นำคนใหม่นะครับนั่นทำให้เมื่อเกิดเหตุการณ์การตายขึ้นตัวของฮูลากูข่านนั้นต้องเดินทางกลับไปยังคาราโครัมเมืองหลวงของมองโกตรงนี้เองเนี่ยเมื่อหัวหายไปแล้วนะครับตัวของฮูลากูก็ได้ทิ้งตัวของแม่ทัพที่ไว้ใจอย่างคิดบูก้าแม่ทัพผู้นับถือศาสนาคริสต์ของมองโกเอาไว้และนอกจากจะไม่มีตัวของฮูลากูข่านแล้วเนี่ยกองทัพของเขาก็ยังกลับไปด้วยนะครับทำให้กองทัพที่เหลืออยู่ในตะวันออกกลางเนี่ยมีน้อยลงมากแล้วมองโกเนี่ยก็ต้องไปเกณฑ์กองทัพจากคนแถวๆนั้นเนี่ยเข้ามารบนะครับสุดท้ายเนี่ยในแคมเปญที่จะบุกไปยังอียิปต์ก็ได้ล้มเหลวเพราะพ่ายแพ้ให้กับทางมัมลุกเนี่ยแหละครับผมที่พ่ายแพ้ในสมรภูมิที่เป็นเหมือนความพ่ายแพ้สำคัญของมองโกอย่างสมรภูมิไอจารุตเลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมรภูมิสำคัญมากๆเลยนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยพวกมัมลุกเองอ่ะก็ยังได้รวบรวมกำลังพลอยู่หลายครั้งหลายคราวในการที่จะบุกยึดดินแดนคืนมาจากมองโกนะครับผมบุกยึดดินแดนมองโกได้หลายครั้งหลายคราวเลยนะครับโดยแท็กติกสำคัญของพวกเขาเนี่ยนะครับผมก็คือการหลอกล่อให้มองโกเนี่ยออกมาแล้วก็ค่อยกลับไปตีซึ่งแท็กติกตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมอาจจะฟังดูคุ้นๆเพราะมันก็คือแท็กติกของมองโกเองนั่นแหละที่ตัวของทางฝั่งมัมลุกได้เรียนรู้มาแล้วก็เอามาใช้กับมองโกซะเองแต่อันนี้หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับมองโกอาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่มองโกนี่มันไม่ได้ทัพเต็มด้วยซ้ำถูกไหมนี่มันแบบทัพที่ทิ้งเอาไว้อะแต่อันนี้พูดกันตรงๆว่าแพ้ก็คือแพ้นะครับแต่ถามว่าจริงไหมจริงนะครับผมมองโกในยุคนั้นเองเนี่ยก็เริ่มที่จะแตกออกแล้วนะครับแล้วก็มองโกที่ทางฝั่งของมัมลุกสู้ด้วยอ่ะเป็นมองโกฝั่งของอิลคาเนชนั่นเองนะครับผมตอนนั้นเนี่ยมองโกแตกละแตกออกเป็นหลายๆส่วนแล้วเพราะฉะนั้นกองทัพหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความแยกออกจากกันแม้ว่าจะยังมีอำนาจของข่านสูงสุดอยู่นะแต่มันก็จะมีความแบบปกครองตัวเองกันในแต่ละส่วนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่าสมัยของเจงกิสข่านหรือว่าสมัยแบบลูกๆของเขาในยุคแรกมากๆตรงนี้เองอ่ะมันก็ทำให้เหมือนความอ่อนแอของมองโกเริ่มที่จะเห็นออกมาผ่านจุดต่างๆเหมือนมันไม่ได้รวมเป็นหนึ่งเหมือนสมัยก่อนแล้วเริ่มเห็นรอยร้าวในความรวมเป็นหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้ถึงขนาดที่แบบโอ้แยกกันมาเป็นแบบอาณาจักรแยกกันออกไปเลยอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วต่อจากนั้นเนี่ยมัมลุกอ่ะก็ได้ตั้งตัวเองเป็นสุลต่านแห่งอียิปต์นะครับแต่ภายหลังในเวลาต่อมาเนี่ยก็ได้พ่ายแพ้ให้กับออตโตมันนั่นเองก็เลยเป็นเหตุที่ว่าทำไม อย่างในตอนที่นโปเลียนเนี่ยนำทัพของเขาไปบุกอียิปต์ก็จะมีทั้งกองกำลังมัมลุกแล้วก็กองกำลังของทางฝั่งออตโตมันด้วย และนี่ก็คงจะเป็นการสรุปเรื่องราวของมัมลุกแบบคร่าวๆนะครับก็ถือได้ว่ามาไกลนะเอาจริงๆก็แบบมาจากกองกำลังทาสกลายเป็นกองกำลังที่แบบมีอำนาจมากๆตั้งตัวเองเป็นสุลต่านแห่งอียิปต์ได้ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดูซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลยซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆจากหลายสายงานอาชีพมากๆเลยตั้งแต่การเขียนโปรแกรมการตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละจนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลยซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ1ปีเรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาทแต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเองเพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลยก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันทีหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตามคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากการเพียงที่นี้แล้วกันขอบคุณมากเลยครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ